ผัดเผ็ดหมูป่านะครับแล้วก็มีกินกับพริกน้ำปลาหอมหัวใหญ่นะครับแซ่บๆนะครับแล้วก็มีข้าวเปล่านะครับ นี่ฮะ เน้นหนังเน้นหนังวันนี้ โคตรได้ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะสวัสดีครับคนที่เข้ามารับชมมาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยผมด้วยครับอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามที่เพจด้วยนะครับเอาครับวันนี้ สวัสดีครับเช้าๆก่อนไปทำงานนะครับหลายคนก็คอมเมนต์มาบอกพี่เอ็มจัดนี่หน่อยนี่ครับผัดเผ็ดหมูป่านะครับแล้วก็มีกินกับพริกน้ำปลาหอมหัวใหญ่นะครับแซ่บๆนะครับแล้วก็มีข้าวเปล่านะครับไม่ต้องเยอะอะไรมากมายแต่ก็ได้อยู่อะไรเงี้ยก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ดูแลกันแล้วก็กด subscribe แล้วกดแชร์ขอบคุณมากจริงๆนะครับตอนนี้ใกล้สองแสน sub แล้วแล้วก็อย่าลืมนะครับสิ่งที่เป็นอยู่มันยังไม่หายไปไหนแล้วก็ช่วงนี้แอบอุดรหรืออะไรต่างๆถ้าต้องเฝ้าระวังนะครับสายพันธุ์ใหม่เข้ามานะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับดูแลกันนะครับอย่าลืมใส่แมสล้างไม้ล้างมือนะฮะก่อนที่จะไปที่พลุกพล่านต่างๆนะครับดูแลไปด้วยกันนะครับแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเองครับเอาครับไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงแล้วน้ำแก้ควยมา เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนครับหนึ่ง สอง สามจัดไป โคตรได้สุดยอดนะสดชื่นจริงนี่ครับผัดเผ็ดหมูป่านะครับโอ้โหดูว่ามีแต่ชิ้นใหญ่ๆนะครับผมทำเองนะครับโอ้ยแซ่บๆเหมือนกันเลยนะครับมากินข้าวแซ่บๆเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะ เน้นหนังเน้นหนังวันนี้ พริกน้ำปลาครับอันนี้ผมทำกินคนเดียวนะครับ น้ำปลาราดเลยนะครับ ช่วงนี้แย่หน่อยนะครับสถานการณ์ กำลังจะดีขึ้นแล้วเชียวสายพันธุ์ใหม่ก็เข้ามาไม่เป็นไรครับแต่ก็สู้ๆด้วยกันนะครับ โอ้ยพริกไทยหน่อยครับใส่กับข้าวเลย บอกเลยนะครับโคตรทีเด็ด โอ้เผ็ดร้อน ก็ผมไปซื้อตลาดท่าเดือนะครับ หมูป่า มี กับข้าวเยอะแยะไปหมดเลยนะครับว่างๆก็ไปแวะดูนะครับที่หนองบัวลำพูนะครับตลาดท่าเดือนะครับ แต่คนถามว่าทำไมพี่เอ็มไม่ใช้พัดลม ประเด็นคือเสียงจะเข้ากล้องครับ พริกปลาราดเลยเป็นกับข้าวที่ง่ายๆนะแต่โคตรอร่อยบอกเลย
ซื้อเท่าไหร่
หมดนี่ประมาณร้อยห้าสิบแล้ว
ยังไงยังเหลือ
โอ้เผ็ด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  โอ้เผ็ดเกิน โอ้ แต่โคตรอร่อยครับบอกเลยทำเองฮะดูดิ มีแต่หนังนั่นเลยครับ พริกน้ำปลาหน่อย ของผมเอาออกหวานนิดนึงนะฮะชอบหวาน กระชายแล้วมีแห้งมีแห้งครับบอกเลย พริกน้ำปลา คลุกข้าวเลยแซ่บครับครับ อืมเมนูเป็ดปลาไหลเดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ กับพวกหมกปลาไหลนะครับเดี๋ยวผมจะลองกินดูนะครับ โอ้ เผ็ดคักครับบอกเลย อืม ขอบคุณอีพีที่กินกับริจิมุนด้วยครับ ผลตอบรับดีมากบอกเลย โอ้ย เผ็ดครับนี่ฮะเน้นหนังเน้นหนังกรุบกรุบ นี่ครับ โอ้เผ็ด พริกไทยนะครับ ช่วงนี้ลองสมุนไพรนะฮะไว้ใจผมนะครับตรงนี้ โคตรได้สวัสดีครับโอ้อร่อยมากเลยครับโอ้โคตรเด็ดบอกเลยฮะผัดเผ็ดหมูป่านะครับขอบคุณที่แนะนำเข้ามานะครับก็เดี๋ยวไว้กินตอนเที่ยงแล้วครับโอ้อร่อยมากๆเลยนะครับโอ้อร่อยอร่อยอร่อยก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่รับชมแล้วก็ดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมนะฮะแล้วก็คอมเมนต์ดีๆทุกคนนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับในช่วงนี้นะครับก็ระมัดระวังกันด้วยอย่างที่ผมรณรงค์ไปนะครับล้างไม้ล้างมือใส่แมสก่อนออกไปที่พลุกพล่านนะครับเดี๋ยวเราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผู้ติดตามเก่าและใหม่นะครับขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับอ่ะแล้วอีกอย่างนึงครับตอนนี้ร้าน M Barber นะครับอย่าลืมนะครับมาตัดผมกันด้วยนะครับตัดผมแถมไข่นะครับผู้ใหญ่สามเด็กสองนะครับถ้ามาตัดแล้วเราจะแถมไข่ให้ด้วยนะครับอย่าลืมมาใช้บริการด้วยถ้าอยู่แถวอุดรธานีนะครับสำหรับวันนี้ครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย